สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ blueinside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
สิงห์บลูยอมขาดทุน อาจปล่อยเอ็นกุนกูออกจากทีมด้วยค่าตัวสุดช็อกเพียง 35 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกัน อดีตดาวรุ่งอย่างชาลีมูซอนด้าก็ประกาศแขวนสตั๊ดในวัยแค่ 28 ปี เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวร้อนจากพรีเมียร์ลีกเกี่ยวกับสโมสรเชลซี ที่กำลังอยู่ในช่วงปรับทัพครั้งใหญ่ในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับกองหน้าชาวฝรั่งเศส คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู ที่อาจต้องเก็บข้าวของออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แม้ว่าจะต้องขาดทุนถึง 17 ล้านปอนด์ก็ตาม เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร และจะส่งผลต่ออนาคตของทั้งตัวนักเตะและสโมสรอย่างไรบ้าง มาดูกัน ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อของต่างประเทศระบุว่า ทีมสิงห์บลูกำลังเผชิญกับความท้าทายในการรักษาสมดุลทางการเงิน ตามกฎกำไรและเสถียรภาพ หรือกฎ Profitability and Sustainability Rules ของพรีเมียร์ลีก เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษ สโมสรจึงจำเป็นต้องปล่อยตัวผู้เล่นบางรายออกจากทีม โดยหนึ่งในนั้นคือคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู กองหน้าวัย 27 ปี ที่เชลซีพร้อมขายในราคาเพียง 35 ล้านปอนด์ ซึ่งต่ำกว่าค่าตัว 52 ล้านปอนด์ที่ซื้อมาเมื่อ 2 ปีก่อนจากแอร์เบ้ไลซิปถึง 17 ล้านปอนด์ การตัดสินใจครั้งนี้เกิดจากความจำเป็นในการระดมทุนเพื่อรองรับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ โดยเชลซีกำลังได้ตัวชูอัลเปโดรจากไบรตันด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ และเจมี่ กิตเทนส์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 55.5 ล้านปอนด์ การลงทุนครั้งใหญ่ในครั้งนี้ทำให้สโมสรต้องตัดใจปล่อยแข้งที่ไม่อยู่ในแผนงานออกไป และชื่อของเอ็นกุนกูก็กลายเป็นเป้าหมายหลัก เอ็นกุนกูย้ายมาจากแอร์เบไลซิปด้วยความคาดหวังสูงในฐานะกองหน้าที่มีความครบเครื่อง ทั้งการทำประตูและการสร้างโอกาส โดยสถิติที่น่าประทับใจในบุนเดสลีกา แต่ชีวิตในพรีเมียร์ลีกกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด นับตั้งแต่ย้ายมาในปี 2023 เขาลงสนามให้เชลซีเพียง 59 นัด ทำได้ 18 ประตูและ 5 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าไม่เลว แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นตัวหลักของทีม ปัญหาใหญ่ของเอ็นกุนกูคือ การที่เขาไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงในแดนหน้าได้ โดยมีนิโคลัส แจ็กสัน และดาวรุ่งอย่างเลียมดีแลบที่ได้รับความไว้วางใจมากกว่า อีกทั้งกุนซือคนปัจจุบันอย่างเอนโซ มาเรสกาและอดีตกุนซือเมาริซิโอ โปเชตติโน ก็ดูเหมือนจะมองข้ามความสามารถของเขาทำให้เอ็นกุนกูกลายเป็นเพียงตัวเลือกสำรองในทีม ข่าวการย้ายทีมของเอ็นกุนกูเริ่มดึงดูดความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก โดยทีมที่มีชื่อเชื่อมโยงในตอนนี้ได้แก่ แอสตันวิลล่า เวสต์แฮมยูไนเต็ด และไบรตัน ซึ่งทั้ง 3 ทีมนี้กำลังมองหากองหน้าที่มีประสบการณ์และคุณภาพเพื่อเสริมทัพ การย้ายไปยังสโมสรที่ให้โอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ อาจเป็นทางออกที่ดีสำหรับเอ็นกุนกู ในการเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ การตัดสินใจปล่อยตัวเอ็นกุนกูอาจเป็นการยอมรับความผิดพลาดในดีลเมื่อ 2 ปีก่อน แต่ก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเชลซี ในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งและสมดุลในระยะยาว การมาของชูเอาเปโดรและเจมี่กิตเทนส์อาจช่วยเติมเต็มศักยภาพในแนวรุกของทีมได้ แต่ก็ทำให้เกิดคำถามว่าเชลซีจะบริหารจัดการทีมที่มีดาวดังมากมายได้ดีแค่ไหน สำหรับเอ็นกุนกู การย้ายทีมอาจเป็นโอกาสใหม่ในการพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีก ด้วยวัย 27 ปี เขายังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ และหากได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ไม่แน่ว่าเราอาจได้เห็นกองหน้าคนนี้ กลับมาระเบิดฟอร์มเก่งเหมือนสมัยอยู่ที่ไลป์ซิก แล้วคุณคิดว่าเชลซีตัดสินใจถูกหรือไม่ที่ยอมขาดทุนเพื่อปล่อยเอ็นกุนกู สโมสรไหนเหมาะสมที่สุดสำหรับเอ็นกุนกูในการเริ่มต้นใหม่ การมาของชูเอาเปโดรและเจมี่กิตเทนส์จะช่วยให้เชลซีแข็งแกร่งขึ้นจริงหรือ อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างด้วยนะครับ
วงการฟุตบอลต้องพบกับข่าวช็อก เมื่อชาลีมูซอนดา อดีตดาวรุ่งพุ่งแรงของสโมสรเชลซี และทีมชาติเบลเยียม ประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการในวัยเพียง 28 ปี หลังจากเผชิญปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรัง ที่กลายเป็นอุปสรรคใหญ่ในเส้นทางค้าแข้งของเขา นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่เคยถูกยกย่องว่า จะเป็นอนาคตของวงการฟุตบอล แต่โชคชะตากลับเล่นตลก และการตัดสินใจครั้งสำคัญที่อาจสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ชาลีมูซอนด้าเคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่เจิดจรัสที่สุดในอะคาเดมี่ของเชลซี ร่วมรุ่นกับนักเตะที่ปัจจุบันกลายเป็นสตาร์ดังอย่างเมสันเมาท์ แทมมี่อับราฮัม ฟิคาโยโทโมริ รูเบนลอฟสตัสชีก อันเดรส คริสเตนเซน เทรโวชาโลบา โดมินิกโซลันกี้ และโอลาไอนา ความสามารถของเขาในฐานะมิดฟิลด์ตัวรุกนั้นโดดเด่นด้วยเทคนิคแพรวๆ ความเร็ว และวิสัยทัศน์ในการเล่นที่หาตัวจับยาก แฟนบอลเชลซีเคยฝันว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมในสแตมฟอร์ดบริดจ์ อย่างไรก็ตาม อาการบาดเจ็บเรื้อรังกลายเป็นฝันร้ายที่คอยฉุดรั้งเขาไว้ มูซอนด้าต้องเผชิญกับปัญหานี้ตั้งแต่อายุยังน้อยทำให้เขาไม่สามารถรักษาความสม่ำเสมอในสนามได้ การย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรอย่างเรอัลเบติส เซลติก และวิเทส ดูเหมือนจะเป็นโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง แต่สุดท้ายอาการบาดเจ็บก็ยังตามหลอกหลอน ในปี 2022 เขาย้ายขาดจากเชลซีไปอยู่กับเลบันเต้ในสเปน แต่ก็ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ และเกมสุดท้ายในอาชีพของเขาคือการลงเล่นในดิวิชั่น 2 ของไซปรัส กับทีมด็อกซ่าคาตาโคเปียส เมื่อเดือนมกราคม 2024 ในแถลงการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ มูซอนด้าเปิดใจถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ว่า ผมใช้เวลาคิดเรื่องนี้มาหลายปี เพราะประสบการณ์ของตัวเอง และในฐานะคนคนหนึ่ง ผมอยากทำอะไรที่มีเป้าหมาย อยากเป็นแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้คนอื่น ผมอยากสร้างโอกาส และตอนนี้ผมกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่หวังว่าจะช่วยเหลือนักเตะได้ เขาย้ำว่าวันนี้ผมตัดสินใจแล้ว มันเป็นการตัดสินใจที่ดิ้นรนอยู่หลายปี แต่ผมจะเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมกำลังเตรียมตัวสำหรับก้าวต่อไปของชีวิต ผมยังจะอยู่กับวงการฟุตบอล ในบทบาทที่ช่วยให้นักเตะแสดงศักยภาพ และมีโอกาสพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง คำพูดของมูซอนด้าสะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้จะต้องแขวนสตั๊ดก่อนวัยอันควร เขายังคงมองหาวิธีที่จะมีส่วนร่วมในวงการฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นในบทบาทโค้ชตัวแทนนักเตะ หรือผู้สร้างโอกาสให้กับดาวรุ่งรุ่นใหม่ เรื่องราวของชาลีมูซอนด้าไม่ใช่แค่เรื่องของความฝันที่พังทลาย แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่า ในวงการฟุตบอล ความสามารถเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ อาการบาดเจ็บ ความกดดันและโชคชะตา ล้วนเป็นปัจจัยที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางของนักเตะได้ในพริบตา อย่างไรก็ตามความกล้าที่จะยอมรับและก้าวต่อไปของมูซอนด้าคือสิ่งที่น่าชื่นชม จากดาวรุ่งที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นนิวเอเดนอาซา สู่การเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิต มูซอนด้ากำลังพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงนักเตะ แต่เป็นคนที่พร้อมจะสร้างคุณค่าให้กับวงการฟุตบอลในแบบของเขาเอง แล้วคุณคิดว่าอาการบาดเจ็บมีผลกระทบต่อนักฟุตบอลมากแค่ไหน และสโมสรควรมีวิธีรับมืออย่างไรเพื่อปกป้องดาวรุ่งจากปัญหานี้ คุณเคยเห็นนักเตะดาวรุ่งคนไหนที่เจอชะตากรรมคล้ายมูซอนด้า และคุณคิดว่าพวกเขาจะกลับมาได้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆได้รู้กัน ใต้คลิปนี้เลยครับ
ข่าวนี้เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองในการใช้จ่ายของสโมสรเรา เมื่อเชลซีกลายเป็นขุมทองของ Brighton and Hove Albion หลังควักกระเป๋าจ่ายเงินซื้อนักเตะและทีมสตาฟไปมากถึง 282 ล้านปอนด์หรือราว 12,408 ล้านบาท ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เม็ดเงินขนาดนี้มากพอที่จะสร้าง Amex Stadium สนามเหย้าของไบรตันได้ถึง 3 แห่งเลยทีเดียว พร้อมแล้วไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่ทอดโบลี่เข้ามาเป็นเจ้าของร่วมและประธานสโมสรเชลซีในปี
2022 ทีมสิงโตน้ำเงินคราม เดินหน้าคว้าตัวนักเตะและสตาฟจากไบรตันไปแล้วถึง 14 ราย เริ่มต้นด้วย 2 ดาวรุ่งอย่างแซคสเติร์ชและชุไมราเมฮูกาที่ย้ายมาในช่วงซัมเมอร์แรกของโบลี่ จากนั้นก็ตามมาด้วยดีลสุดช็อก คว้ามากูกูเรยาฟูลแบ็กทีมชาติสเปน ด้วยค่าตัว 62 ล้านปอนด์หรือราว 2,728 ล้านบาท และที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า คือการดึงแกรมพอตเตอร์กุนซือชาวอังกฤษของไบรตันมานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมเชลซี นั่นยังไม่พอ นอกจากพอตเตอร์แล้ว เขายังหนีบทีมงานของเขาอีก 5 คน รวมถึงบิลลี่รีด บิยอนแฮมเบิร์ก บรูโน่ซาวตอร์ เบนโรเบิร์ตส์ และคายแม็กโอลี เชลซีต้องจ่ายค่าชดเชยให้ไบรตันถึง 22 ล้านปอนด์หรือราว 968 ล้านบาท แต่สุดท้ายพอตเตอร์คุมทีมได้เพียง 7 เดือน ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่ง โดยมีเพียงแม็กโอลีและโรเบิร์ตส์ที่ยังอยู่กับสโมสร ไม่ใช่แค่นักเตะและโค้ชเท่านั้นที่เชลซีเล็งจากไบรตัน ในเดือนธันวาคม 2022 พอลวินสแตนลีย์ย้ายจากไบรตันมารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของเชลซี และในเดือนกุมภาพันธ์ 2024 แซมจีเวล ผู้อำนวยการฝ่ายเสริมทัพของไบรตันก็ถูกดึงตัวมาร่วมทีม เพื่อดูแลเครือข่ายแมวมองระดับโลก และการเจรจาซื้อขายนักเตะ จีเวลมีบทบาทสำคัญในการเจรจานักเตะอย่างมอยเซส ไคเซโดมาร่วมทีมเชลซี ในเดือนสิงหาคม 2023 เชลซีสร้างสถิติเกาะอังกฤษก่อนที่ดีลของฟลอเรียนเวียสจะทำลายลงด้วยการคว้ามอยเซส ไคเซโด มิดฟิลด์ตัวเก่งจากไบรตันด้วยค่าตัวมหาศาล 115 ล้านปอนด์หรือราว 5,060 ล้านบาท ปาดหน้าลิเวอร์พูลที่อยากได้ตัวนักเตะรายนี้เช่นกัน และในเดือนเดียวกันเชลซียังเซ็นสัญญากับโรเบิร์ต ซานเชส ผู้รักษาประตูชาวสเปน ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์หรือราว 1,100 ล้านบาทเข้ามาด้วย ทั้งๆที่มีผู้รักษาประตูบานเบอะในทีม ล่าสุดในซัมเมอร์นี้ เชลซีเพิ่งปิดดีลคว้าชูเอาเปโดร กองหน้าทีมชาติบราซิลวัย 23 ปีจากไบรตัน ด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์หรือราว 2,420 ล้านบาท เอาชนะการแข่งขันจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้สำเร็จ เปโดรกำลังจะเป็นนักเตะคนที่ 6 จากไบรตันที่ย้ายมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในยุคของโบลี่ เมื่อรวมเฉพาะค่าตัวนักเตะจากไบรตัน เชลซีจ่ายไปแล้วถึง 257 ล้านปอนด์ และถ้ารวมทีมสตาฟด้วยยอดรวมพุ่งไปถึง 282 ล้านปอนด์หรือราว 12,408 ล้านบาท ซึ่งเงินจำนวนนี้มากพอที่จะสร้างสนาม Amex Stadium ได้ถึง 3 แห่ง เรียกได้ว่าไบรตันกลายเป็นขุมทองของจริงสำหรับเชลซี ผมมีคำถามแฟนบอลหน่อย การทุ่มเงินมหาศาลของเชลซี เพื่อซื้อนักเตะและทีมสตาฟจากไบรตันจะนำความสำเร็จมาสู่สโมสรได้หรือไม่ หรือนี่คือการลงทุนที่แพงเกินไปสำหรับผลลัพธ์ที่ยังไม่แน่นอน คุณคิดว่าเชลซีกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่าง ให้เพื่อนๆรับฟัง และอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ